สวัสดีครับถ่านอัดแท่งอุดรธานีนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว ห้องตากถ่าน นะฮะ ครับชั้นตากถ่านผมจะเป็นประมาณนี้ฮะยังเป็นเล็กๆอยู่นะตอนนี้ก็คือ ตอนนี้เราอยู่ในช่วงที่กำลังสร้างโรงงานใหม่ ก็จะเสร็จในอีกไม่ช้าก็ไม่ไม่น่าจะเกิน สองสาม เดือนครับ ถ้าพายุฝนไม่มีอ่ามาตรงนี้ก่อน ตรงนี้เราจะใช้ผ้าใบแบบใสแล้วก็หลังคาเราจะทำค่อนข้างต่ำนะเพราะว่าเราต้องการความร้อน ให้ได้มากที่สุดนะครับสำหรับถ่านตรงนี้ ก็คือเราจะ อาศัยความร้อนจากผ้าใบที่มันเป็นลักษณะโดม อ่ะเกือบจะใช่โดมประมาณนี้ฮะ อันนี้ก็คือ กิ่งไม้ตกใส่นะครับผมขาดเลย อาจจะมีใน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 ลักษณะโดมแบบนี้ ทีนี้เราก็ทำ เปิดหัว สองฝั่งนะครับผม หัวและท้ายท้ายและหัว แต่ที่จริงไม่ต้องทำแบบให้มันห่างขนาดนี้ครับ ชั้นต่อชั้นก็คือที่ผมทำห่างแบบนี้ก็คือว่าเวลาเราผมเทถ่านอ่ะ มันจะได้เทง่าย เพราะว่าถ้ามันชั้นมันแคบปุ๊บอะเวลาผมเทถ่านเข้าไปอ่ะตะกร้ามันจะไม่สามารถคว่ำเข้าไปได้ ก็คือผมต้องเอา มันยากเอาง่ายๆเราจะใช้เป็นเกรดโรงเรือนครับแบบหนานะครับแต่ผมไม่รู้ว่ากี่ไมครอนผมจำไม่ได้เหมือนกันผมก็ซื้อได้ปีกว่าแล้ว คือผมเคยซื้อแบบบาง เคยซื้อแบบบาง ได้ไม่ถึงปีครับแบบบางแบบอ่า ไม่ไม่บางเท่าไหร่ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ประมาณ ใช้เวลาประมาณแปดเดือนครับผ่านแดดแล้วก็ผ่านฝน แค่ชุดเดียวเองมันกรอบแตกหมดเลย ไม่เหมือนตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ปีกว่าแล้วไม่ไม่ไม่มีปัญหาเรื่องกรอบแตกยังเหนียวอยู่เหมือนเดิม ส่วนการทำหลังคาแบบนี้ข้อดีก็คือกันฝน กันฝนได้กันหมอกกันความชื้นในเวลากลางคืนได้ครับไม่ไม่ให้ความชื้นมากระทบถ่าน ซึ่งถ่านที่แห้งแล้วการที่มาโดนความชื้นอีกครั้งหนึ่งไม่เป็นผลดีเอาซะเลยนะฮะมันเกิดอาการมีอาการเกิดอาการชื้น แล้วก็ถ่านอาจจะเปราะความแข็งจะลดลงนะครับผม ห้องนี้ในหน้าร้อนนะฮะความร้อนห้องนี้ในหน้าร้อนเมื่อเดือนเมษาที่ผ่านมาอยู่ที่ สี่สิบเก้าถึงห้าสิบสอง องศานะครับก็คือทำความร้อนได้สูงเลยทีเดียวเพราะว่าหนึ่งละหลังคาเป็นทรงโดมแล้วก็หลังคาค่อนข้างต่ำอ่าก็จะเก็บความร้อนได้ได้ดีเลยทีเดียว แล้วก็เราเปิดหัวเปิดท้ายเนี่ยเพื่อไล่ความชื้นจากถ่านออกมาเออออกไปดีกว่าครับผมก็ประมาณนี้ครับขอบคุณที่ติดตามชมนะก็จะลงสาระเล็กๆน้อยๆเรื่อยหรือว่าใครมีคำถามอะไรผมก็จะตอบเป็นคลิปแล้วกันหลังจากนี้จะได้อ่ากระจ่างมากกว่าครับผมขอบคุณมากครับ